องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตขอเชิญเที่ยวงานท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร งานยิ่งใหญ่ประจำปีนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาและวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญมายุ 80 พรรษาและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญมายุ 60 พระชันษาในปี 2555 เพื่อเทิดทูนวีรกรรมอันหาญกล้าของสองวีรสตรีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรตื่นตาตื่นใจกับระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการอิงประวัติศาสตร์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรชมนิทรรศการการสาธิตการออกร้านผลิตภัณฑ์อาหารประเพณีและวัฒนธรรมของชาวจังหวัดภูเก็ต 13-15 มีนาคมนี้ณบริเวณโคกชนะพม่าบ้านเหรียงอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี